ละเมินหายอย่าไปพออยู่สู่ยามเมื่อ บัดสิโหข้าวซ้ำบักกับไฟดอกทางเขา ลวดบ่เกิดน้ำเฮา ลอสะเบินบ่ว่า
บัดนี้หันมาบอกทางครอบครัวผู้ใหญ่เรื่องยศผู้ใหญ่เรื่องยศในค่ำคืนนี้มอบหน้าที่กับพระเอกตำรอยเกิดนางอ้อยเย็นสบายสวมบทบาทเป็นแม่อาพร นางอ่อนรับบทโดยนางเอกอีวิรัตติบทบทต่อนิทานครับ
เสียที่เราเฝ้าคิดถึงเขาจริงเดียวทุกวันเที่ยวเอารูปเขามาแงงนับนิ้วมือเราเมื่อไปพบแก้มแดงคือทอดแกไม่ละแวงว่าเธอจะตายทุกคืนเฝ้าเอาปากกามาจ่อกระดาษจะบอกเขียนไปในคาสะบัดปากกาบรรยายหลงคิดว่าเธอปนี้ก็คงมีใจพอรู้ข่าวแล้วที่ไหนเขาไม่ใส่ใจกังวล โดนบ่ได้พี่รอจดหมายไทยอย่าพิมพ์พิมพ์โดนบ่ได้พี่รอจดหมายไทยอย่าพิมพ์พิมพ์คือไอติมละลายแต่แล้วว่าเจ้าหูเข้ามาว่าน้องลาแฟนปีคนสวยเขาคนรวยผู้ใส่ไม่อ่อนคนเจ้าของมีสองสามปีไปน้ำผู้นั้นสัมพันธ์ผู้นี้บ่มีจอยเสือเขา ก็เขาเรื่องเราตั้งแต่นานแล้วรักในกินแล้วเพื่อนเขาจะโม ปากหน้ามาหาคิดว่าเธอคงเชื่อจมพอเจอหน้าเราเธอจมตะเขียวว่ามาทำไม เป่าอ่อนอยากนอนกลิ้งลงตรงหน้า เธอเจอนี่เรือครั้งมั่นใจ คนหนึ่งคิดถึงอีกคนเฝ้าคิดทำลายรู้แน่ว่าเธอมีมาไอปัจจัยโดยไม่อำลา สัญญาไปพี่คงง่ายสุดท้ายสุดเป่าสัญญาไปพี่คงง่ายสุดท้ายสุดเป่าได้แต่เอาหัวใจรักเจ้าก็ถูกเอาอ่อนเพียเสียที่เราเฝ้าคิดถึงจังเกี่ยวคิดว่าเขาเพียงฝ่ายเดียวเกี่ยวใจกิ่งโน ขาดส่วนหัวใจจะแรงที่ลงเป่ารอเธอเติมรักไม่เคยพอพอสอลอลวงเลื่อยไป สบายแต่น้อยใจของเจ้าสบายแต่น้อยใจของเจ้าหลอกให้ห้องกองทอดแรงๆมาแสลงกินเป็นจอจอมันก็พออยู่ใจเก็บได้เมื่อได้รักเธอ เสียแรงรักเธอ มาเจอ ต้องมือ
ไอแขนเบอร์ โทรปานแจ็คซอผับปาแล้วยังมาซิมเฮาว่าที่ผ่านมาบอกเคยบอกใคร นอกจากเรื่องงานเพื่อนสนิทและญาติที่ใกล้ผู้สาวที่หูเบอร์อายมีน้องคนเดียวเท่านั้น สั้นลงว่าตัวสำคัญกับเพิ่น น้องโต๊ะกระเทินกับคำเคยโอแลกเบอร์โทรกันบ้านหูมาเคียงบ้านน้อยจากไฟบ้านคนหูทั่วบ้านเพราะปานเบอร์191โอ้ยเดชายจังเป็นเรื่องมาถูกความจริงละเงินย้อนหลังมีไปใส่วิธีเอาเบอร์รออ่างหน้าต่อยผู้สาวยังไปเอาความรอไปโชว์ยังไปเอาความรอไปโชว์แล้วก็โทษกับสาวเพิ่นเขาได้โอนสาวน้อยสาวพรสาวอ่อนก็มีเบอร์ สาวอนามัยสาวอบตและสาวครูหมู่นั้นเขาแม่นเป็นเครื่องมือนี้คือดีกับกดโชว์หัวกันผู้สาวเหล่านั้นโทรตำกันมือละลายเดือนน้องลงเสื้อก็กลายเป็นเหยื่อคือกัน ใจหัวฟันแต่โทรหาถึงยากเอาเนื้อกดหาน้ำน้ำสิได้เว้าน้ำอยู่ดอกจากเทือเอาไปคุยเพื่อแทบบ่เหลือเวลาให้ โอ้ยเดชายมือถือเจ้าใส่เบอร์สาวๆไปแล้วยังบ่เล่นละครก็ไปแน่ไอ้บรรยายได้บ่นอใส่เบอร์รอไปต่อต้นใส่เบอร์รอไปต่อต้นกันต่อไปให้น้องสิบหาพอหู เบอร์โทรเจ้าชู้ชอบอยู่กับสาวงามงามบ่ต้องมาอำว่าน้องเป็นคนเดียวที่ได้ ขนาดเพื่อนน้องเขาก็ยังลอยมีเบอร์หลักฐานมัดใจ อย่าได้ตัวให้คืนต่อ โอ้ยเดโนไรกะโนระยะที่ขอส่งขึ้นเบอร์พี่ล้างมือบอกขอเมมเมอรี่มันอยู่ในตาไว้มือหน้ายาไม่บ่มีไผไว้มือหน้ายาไม่บ่มีไผเจ้าเป็นซิมในใจจากสิขอน้ำเบอร์อายจังสิขอ ละเบอร์อาย
น้องคนเกษตรวิสัยไอ้บ้านน้องไพลบ่ไกลกันสักหน่อย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยงานแข่งเรือบ้านน้องหอยนั่งเชียร์ยังมันบ่ซอยพี่พายอย่างอายเต็มตา แข่งเรือลำชีมวนลายนั่งมองฝีพายทุกๆลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดใจ มีน้องเดียวตาดูตานึกสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทางได้ตัวเกิน เป็นกำลังใจให้ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมา หากพี่แพ้ไปลองแง่เสียเกินอยากตบตานึกอายก็มองเพลินๆอยากตบตานึกอายก็มองเพลินๆดูกันเนินๆดูนานๆค่อยเว้ากัน มือแข่งเรือนั่งอดกลั้น นั่งอดกลั้นตั้งเก่งหลายอย่างไอ้เมื่อยสิซื้อบักเดือยบักห่วงบักโอของฝากพี่ใจเทียนจะทอดตอนบ่ายนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเพลอนั่งเรือจะเข้าแข่งขัน อายอย่าเพลอนั่งเรือจะเข้าแข่งขันร่วมแรงกันปั่นทุกคนต้องเอาอกต้องใจ กัดใจกัดฟันกัดแค่กัดใจกัดฟันกัดแค่ยังกะรินหลบพี่บางทีก็เตือนอายก็พายแม่กันใครได้จะไม่เป็นเรือของพี่ที่สำเนียเป็นเรือคนอื่นหาใจซ้ำผืนเป็นดินกวน แผ่นดินกวน ละนา คน
หมอลำเปิดผากัน คุณผู้ฟังอย่าเฝ้าเล่น ขอบคุณเด้อ สาวห่างเครื่องขนเก่งไฟดนตรีปีของหมอลำลองสิต่อคิว บัดนี้เปิดฉากบ้านป้าดิวผู้ยยศปรากฏกาย ช่วง7 วันอันตรายหมู่ลูกไส้สิมาบ้าน มาเอาบุญบังไฟละอ่านตุสงการทอดผ้าป่า หดกระดูกปูยาครอบครัวได้พร้อมหน้าลุงป้ากระเสื่นสม ห่อขนมข้าวต้มฮีดเก่าแต่ข้าวหลังจางเสียงอีสานหมอลำดังตั้ง400,000ให้แฟนยอง ฉลองหอกองหอคออ่อนปิดทองพระประธานสุขวัญบ้านส่งน้ำปูสมโพธิหอแก้วปูบูสาแทนใบอ้อหอไทยปูตา เสริมขอฝนขอฟ้า ขบวนเฮนางแมวคนทรงเจ้าห่วงสวงให้เห็นแทนดาว มอมานางเหลือตาเอา แต่งตัวสวยแพ้วพราวสนุกเอคนเมือง เสียงกองตุ้มเปิดเปิงเสียงกองยาวชาวปาติว มีการไล่เอให้เบิ่งฟรี โอ้ย นี่น้อง พี่น้องเอ้ย บุญบังไฟปีนี้ผู้ใหญ่บ้านบักยองต้องยิ่งใหญ่อลังการ ประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์แข่งบังไฟได้เงินล้าน ส่วนเงินรางวัลขบวนฟ้อนแม่อาพรเป็นคนใจ เว้ามากคอยโลดในย่านแต่เฮาได้ลื่นน่ะสั่งเป็นบ้าเฮ็ดใส่ผัวสนี่
โอ้ย บอกกูเบามาอยู่แล้วนี่ <laughs> ขอบคุณค่ะเจ้าผู้ใดสิมาเฮ็ดใส่เพิ่นอยู่นั่นเนาะ เจ้าอย่ามาเบาหัวดีซัวต้องเห็นกัน ข่อยสิลงเดิมพันแม่กำนันใส่ถุง เจ้าเห็นบ่ ลูกบ้านน้ำเป็นปุ่มกำนันเขาประชุมคนหุ่มยกมือซอย ต่อแต่นี้ข่อยสิบ่ยอมปล่อยเสียเงินข่อยไม่ว่าแต่เสียหน้าข่อยบ่ ยอม นี่นะ บุญบั้งไฟปีนี้ทีมเฮาน่ะทีมลูกสาวผู้ใหญ่บ้านสิแพ้บ่ได้เป็นเด็ดขาดมีเงินเท่าใดเอกขบวนบั้งไฟลงไปใหญ่ทีมเมบุญเพ็งนั้นชนะเข้าใจว่าเท่า
เอาจังสันละเฒ่าเอ้ย จังได้ปีนี้ข่อยบ่ให้เจ้าเสียหน้าเสียตาดอก
เออดีแล้วล่ะเมื่อวานนี่คนมาบ้านเฮาหลายหลาย
เอามาหยังบัดนี้
ว้ายแต่มาติดตัวปังออนลูกสาวไปเป็นนางไอพุ่นแล้วเนาะ
อีหลีเนี่ย
แม่นละจ้าพ่อ เพิ่นน่ะก็มาทาบทามมังอ่อนน่ะไปเป็นนางไอนั่นล่ะพ่อ
แล้วอีนางตอบตกลงว่าล่ะลูก
ตอบตกลงแล้วล่ะเนาะพ่อ
นี่มันต้องจังสี่แหม่ลูกสาวพ่อแม่จังสี่มันจังเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อกับแม่ อันแต่ว่าเอื้อยเจ้าแม่อรชรป่านนี้ก็ยังบ่ทันเห็นมาอยู่เฮ็ดหยังอยู่สันดีเดี๋ยวนี้
เอ้ยอรชรน่ะเราก็ข้าแต่แต่งตนแต่งตัวอยู่นั่นล่ะพ่อ ธรรมดาละเนาะแม่เนาะเราเป็นคุณนายนายกแต่งตัวซาจักหน่อย
แม่นอยู่แม่นอยู่ด้วยล่ะเอามาและบ่ลูกหลา
มาแล้วจ้า มาแล้วพอ แต่งตัวมือบุญมืองานสวยสมหน้าสมตามีราศี